Science Technology Innovation ที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน ของเด็กในชีวิตประจำวันทุกคนเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนวัตกรรมตลอดเวลา แต่ ครูและผู้ปกครองไม่ได้ตระหนัก ไม่ได้เชื่อมโยงว่าชีวิตคนทุกวันนี้คือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเราจึงมีโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ขึ้นที่กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเสริมให้คนที่เรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม engineer แล้ว มี ความเชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกับชีวิตประจำวัน จึงจะทำให้ร่างกายแข็งแรงไปด้วย เพราะว่าเรียนอะไรมาแล้วมาช่วยทำงานบ้าน ประเทศจีนนะคะ เขาให้เรียนครึ่งชั่วโมง 35 นาที เวลาที่เหลือในคาบนั้นให้ เอาวิชาที่เรียนนี้มาช่วยลดภาระแม่ค่ะ งานบ้านงานสวนงานครัว เด็กก็จะได้ใช้มือแล้วก็เชิงประจักษ์แล้วก็เป็นสมรรถนะ ก็เป็นสองเรื่องที่อยากจะฝากนอกเหนือจากที่อยากจะให้พูดนะคะ ก็เพียงแต่บอกว่า กระทรวงศึกษาธิการไม่ได้นิ่งนอนใจ เรากำลังจะสร้างเด็กของเราให้ทัน กับ การเปลี่ยนแปลงจึงเพิ่ม coding กับสติ โดยมีพื้นฐานวิทยาศาสตร์พลัง10คือยกกำลัง10ทุกปี ปีนี้เรามีโรงเรียนชั้นประถม100โรงมัธยม100โรง ปีหน้าให้ทุกคนออกคนละ10ก็จะเป็น 2,000 โครงการวิทยาศาสตร์พลัง10เกิดขึ้นมา2ปีแล้วค่ะ ปีนี้ปีที่2มีร้อยร้อย ต่อไปนี้ร้อยนี้ออกลูกอีก10ร้อยนี้ออกลูกคนละ10ก็จะเป็น 2,000 ปีถัดไปก็เป็น 20,000 เพราะฉะนั้นอีกปีหน้า เราก็จะมีเด็กที่มีความรู้พื้นฐาน วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กที่สนใจหรือเก่ง หรือมี พรสวรรค์ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทุกคนต้องมี เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่อยากจะเรียนให้ทุกๆคนที่กำลังจะรับเด็กของเราจบจาก สถานศึกษาไปทำงานกับท่าน เขาจะมีความรู้พื้นฐานทั้ง coding และสติไปควบคู่กับวิชาที่เรียนไปด้วย นั่นหมายถึงเรากำลังจะผลิตคนที่มีคุณภาพให้กับผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมในอนาคต นะคะ รวมถึงเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีความกตัญญูกตเวทา มีศีลธรรม มีอะไรต่างๆ นานาจากตัว A ที่เพิ่มเข้าไป อย่างไรก็ตามขอกลับมาที่การจัดงานมหกรรมทั้ง 4 งานครั้งนี้ที่ดิฉันชื่นชมแล้ว ถือว่าครั้งนี้เป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยทั้งระบบ ให้ดีมากยิ่งขึ้น อย่างที่พูดนะคะต้องไปด้วยกัน ตั้งแต่ วางรากฐานการศึกษาซึ่งได้ก็ได้วางไว้ให้แล้วในช่วง 3 ปีกว่าที่ผ่านมา ท่านอาจจะไม่ทราบวันนี้ขอ บอกเลยว่ากระทรวงศึกษากำลังทำอะไรกับลูกศิษย์ของเราที่จะส่งต่อให้ท่านในอนาคต ว่าเขาจะมีพื้นฐานอย่างไง เขาพร้อมที่จะเข้าสู่ โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงผันผวนสลับซับซ้อนคลุมเครือได้อย่างไร นะฮะ <coughs> สำคัญที่สุดการออกไปทำมาหาเลี้ยงชีพนี้จำเป็นที่จะต้อง เน้นเรื่องการตลาด การขาย เราอาจจะเก่งคิดในห้องแลบแต่ว่าต่อจากนี้ไปไม่เพียงพอ จะต้องเปลี่ยนความรู้ให้เป็น สิ่งที่จับต้องได้เชิงประจักษ์ที่เขาเรียกว่าการศึกษาแบบสมรรถนะ ซึ่งต่อจากนี้ไปจะต้องเรียนแบบนี้ตลอด คุณครูจะต้องมีทัศนคติใหม่ที่จะเป็น facilitator ให้เด็กทุกคนได้เรียนสิ่งที่เขาอยากเรียน ให้เขาได้เรียนสิ่งที่เขา ชอบ เพราะฉะนั้นเด็กของเราก็จะมีพื้นฐานที่มีความรู้และทำงานเป็น แล้วที่หมออาคมใช่ไหมฮะหรือใครพูดว่าต่อจากนี้ไป มีอาชีพเดียวไม่มีใครจ้าง